ยังอยู่ในเรื่องของการบริจาคโลหิตเนาะค่ะเชิญชวนบริจาคโลหิตค่ะพี่น้องผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมาเนาะเพิ่นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะไปร่วมบริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโรคระบาดว่าซั่นว่ากะส่งต่อโลหิตปลอดภัยให้กับผู้ป่วยค่ะ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หาจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมาและกับพี่น้องประชาชนชาวโคราชเนาะค่ะเปิ้นร่วมบริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโรคระบาดส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วยค่ะนักเทคนิคการแพทย์หญิงศิริลักษณ์เพียกขุนทศหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หาจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยเพิ่นกะเดวาวาขณะนี้จำนวนผู้มาใส่ผู้มาที่บริจาคโลหิตเนี่ยลดลงกว่าครึ่งว่าซั่นอีกทั้งหลายหน่วยงานเนาะค่ะที่ได้นัดหมายล่วงหน้าในการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเนี่ยเพิ่นก็แจ้งยกเลิกจำนวนหลายว่าซั่นเนื่องจากว่ามีการเฝ้าระวังการเข้าพื้นที่เนาะค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดทำให้จำนวนการบริจาคโลหิตนี่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะก็ขอยืนยันว่าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้ามีมาตรการสร้างความมั่นใจให้เป็นสถานที่ปลอดจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ค่ะอย่างเช่นการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ที่ประสงค์จะบริจาคเลือดและก็บุคคลภายนอกที่เข้ามาภายในอาคาร
ค่ะ
หากตรวจอุณหภูมิครั้งแรกเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา
อืม
ก็ให้นั่งพักรอก่อนค่ะ
ค่ะ
อยู่บริเวณเพื่อนก็จะมีการจัดที่พักให้นั่งรอ
อืม
กับประมาณสิบนาทีแล้วก็จะวัดอุณหภูมิใหม่ครั้งที่สองหากผ่านเกณฑ์จังให้เข้าสู่อาคารได้ค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
รวมทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหากว่าผ่านเกณฑ์ก็ให้พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยค่ะก็ยืนยันค่ะว่าสามารถเฮ็ดงานได้ตามปกติและก็ให้ลาหยุด ตอนนี้ก็มีการติดตั้งแอลกอฮอล์ค่ะ
อืม
ตามจุดต่างๆแล้วก็มีจุดบริจาค เป็นจุดๆนะเพื่อให้ผู้บริจาคโลหิตหรือว่าบริจาคเลือดนะคะทำความสะอาดมือ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของจุดเฮ็ดงานค่ะจุดปฏิบัติงานเนี่ย หรือว่าจุดสัมผัสทางภายในหรือว่าหน่วยเคลื่อนที่ค่ะเพิ่นกระเช็ด
อืม
เอ็นว่าเฮ็ดความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีมาตรการป้องกันการ ถ่ายทอดโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ทางเลือด
อืม
ก็มีการให้กรอกแบบสอบถามค่ะ
ค่ะ
ค่ะกรอกแบบสอบถาม
อา
การสัมภาษณ์
ค่ะ
สำหรับผู้บริจาคค่ะก็ต้องคัดกรองเจ้าของก่อนบริจาคน้ำเด้
ค่ะ
คันว่าไปอาจจะมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
หรือว่าออกไปพบพ่อคนไปอยู่ใน
อืม
อยู่สัมผัสกับคนที่ที่อาจจะเข้าค่ายว่าเอ๊ะจะเสี่ยงจ้ะ
เออ
ก็บ่ควรมาบริจาค
ค่ะ
ต้องคัดกรองเจ้าของน้ำค่ะน่าจะเฮ็ดบุญทั้งเทื่อนึงนี่
สิตั๋วเจ้าหน้าที่บ่ได้เดะ
<laughs>
<laughs> แทนที่สิได้บุญเดะค่ะอ้อเนาะ
ค่ะ บ่แม่นว่ามื้อนี้ว่างสิบริจาคให้ได้กะบ่เป็นหยังค่ะใจเย็นเพิ่นเปิดรับบริจาคทุกมื้อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา